หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่ะมาครับผมมาเดี๋ยวเรามาอัปเดต ruby สักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะ ก็ <coughs> ไม่ได้อัปเดตนานจริงฮะ กะว่าจะอัปเดต ให้เพื่อนดูอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับผมนะ <laughs> โอเคแต่ก็ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเรามาดูแบบล่าสุดตอนนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมซึ่ง คลิปนี้ก็เป็นอัปเดตครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ครับผม <laughs> ลืมนานแล้วนะครับผมไม่ได้อัปเดตเนาะก็น่าจะ36 37มั้งหรือ35จำไม่ได้จริงนะครับผมก็ตามชื่อคลิปชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับผมรอบนี้ผมเก็บเป็น ID 4เนาะ มาเดี๋ยวมาดูเลยก็แล้วกันนะครับผม ตอนนี้มีอยู่ 4,000 แล้วนะ4,155 นะครับผมนะตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปรับ PVP อีกทีแล้วกันนะครับผมว่าผมจะได้มาเพิ่มเติมเป็นอีกเท่าไหร่นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ EP นี้รอบนี้นะครับผมนะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนาะ น่าจะ3อาทิตย์หรือเปล่าหรือ2อาทิตย์ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ ไม่ได้อัปเดตนานเนาะ แต่ก็มีบางสัปดาห์เนาะผมก็ ไม่ได้ ruby เยอะนะครับผมจบ น้อยไม่ค่อยได้เล่นพูดง่ายๆนะครับผมไม่ค่อยได้ดันลีกอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> มันก็เลยแบบจบลีกอาจจะต่ำหน่อยครับผมประมาณน่าจะทอง2ได้80 ruby อะไรประมาณนี้ครับผมอย่างต่ำของผมนะก็ประมาณนี้แหละทอง2เนาะแบบไม่ค่อยได้เล่นอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ดันลีกนะครับผมแต่ถ้าดันหน่อยก็ดีหน่อยก็ จะเป็น ทอง1นะครับผมเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ถ้าแบบดันเรื่อยๆเล่นอยู่ประจำอะไรเงี้ยก็จะไปจบอยู่เพชร3ได้อยู่ไม่ก็เพชร2เนาะอ่ะ มาเดี๋ยวเราไปรับเลยก็แล้วกันเราไม่ต้องพูดมากไปกว่านี้ละเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะฮะไปฮะรับที่ PVP เป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมเนาะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนเก็บถึงไหนแล้วอ่ะมาขิงกันก็ได้นะผมมาพูดคุยกันหน่อยก็ได้เนาะ เก็บไปในส่วนของโคโรโบไม่ใช่ เดือนหน้านะผมแสงมืดเนาะแล้วก็มี ครบรอบ ฉลองครบรอบ11ปีครึ่งด้วยเนาะว่าเก็บ ruby ได้ถึงเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วผมมีรอบเกียร์จันทราด้วยเนาะจะเปิดเกียร์หรือเปล่าก็ อ่ะ มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะฮะจะเปิดเท่านั้นเท่านี้ดูอะไรเงี้ยก็มา พูดคุยกันได้เนาะผมก็จะเปิดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่นอนเนาะเพราะว่าผมตั้งใจอยากจะเก็บยาวฮะ <laughs> ถึงก็9เมื่อไหร่ไม่สิถึงเอาถึง7,000ก่อนดีกว่า <laughs> ถึงเมื่อไหร่ก็เราค่อยมาเปิดกันละกันเนาะอ่ะซึ่งนี่ไงเห็นไหมรอบนี้ผมก็ จบได้แค่ทอง2เนาะ <laughs> คือไม่ค่อยได้ดันลีกไม่ค่อยได้เล่นจริงนะฮะยืนลีกก็ได้ต่ำๆเท่านี้เลยนะครับผม เอามาเพิ่มเป็น80แล้วก็ตอนนี้เป็น 4,235 ruby แล้วเนาะโอเคก็ขึ้นไปอีกนิดนึงอีกขั้นหนึ่ง <laughs> มุ่งสู่ 7,000 ruby นะครับผม ขึ้นไปขยับไปอีกขั้นแล้ว นะครับผมเนาะเอามาเดี๋ยวเราไปตีสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดันลีกเล่นจริงๆเนาะ มันมีแต่ปัญหาสักเท่าไหร่นะครับผมนะ อาจจะปัญหาเรื่องงานบ้างนะครับผม <laughs> ภารกิจบ้างเนาะ หรือไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เครื่องที่ ใช้อัด ในส่วนของ LINE Rangers เป็นหลักเนาะ เครื่องแบบที่มันเล่นลื่นๆนั่นแหละพูดง่ายๆเนาะ มันก็พังนะครับผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้ผมถามว่าทำไมไม่ใช้เปิดเน็ตตัวเองเล่นนะครับผมมันก็เล่นได้อยู่แหละนะครับผมแต่ว่าเวลาเราอัปโหลดคลิปก็เข้าใจหน่อยนะฮะ <laughs> มันช้านะครับผม ไม่รู้ว่าช้าเพราะอะไรนะทั้งที่เน็ตตัวเองผมก็สมัครไป แม่ออกจากความเร็วแรงแบบ ทะลุยอดฟ้าไปเลย <laughs> เร็วแรงทะลุนอกจอแท้ๆนะครับผมแต่ มัน ก็ยังจำกัดความเร็วเฉยเลยนะฮะ พอมาถึงเครื่องสำรองปุ๊บก็โอ้โหยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยเนาะ ขนาดเราเตอร์ไฟ Wi-Fi เราเปลี่ยนอันใหม่แล้วแบบ อันดูดีอันแบบ ยังไงอะปล่อยความเร็วเน็ตได้เยอะอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนมันจะไม่รองรับหรือเปล่าอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันแบบไม่ support ไม่คล้องจองกันอะไรเงี้ย <laughs> หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันมันก็เลย เฮ้ย ยุ่งยากหน่อยเรื่องเน็ตนะผมก็เลยอ่ะเอาแบบนี้เอาเหมือนเดิมแล้วกันก็คือ อ่ะใช้ Wi-Fi ของพี่ชาย <laughs> กับเน็ต ศาลากลางบ้านนะครับผมเน็ตประชารัฐโอ้โหดูดิเป็นไง <laughs> ความลำบากของผม <laughs> วันไหนฝนตกเอ่ย ยุ่งเอ่ยทำไม่ทันเอ่ยผมก็ต้องเลื่อนไปวันถัดไปถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เพื่อทำการได้ลงคลิปเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นแปะไว้ให้สักหน่อยแล้วกันตอนผมใช้เน็ตตนเอง หรือว่า Wi-Fi ที่ผมปล่อยเองอะไรเงี้ย ว่าผมแบบปล่อยว่าผมแบบอัพโหลดคลิปในส่วนของเครื่องเนี้ยมันใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ดูเนาะมันนานจริงนะ <laughs> แล้วเวลาที่ผมลงเนี่ยก็ ประมาณช่วงค่ำๆแล้วไปเสร็จอีกทีก็ 3-4 ทุ่มแม่ดูสิ <laughs> ไอ้ที่มันบอกว่า3ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่3ชั่วโมงแบบจริงๆนะมันเลยเลทไปด้วยเนาะ อ่ะพูดแค่นี้พอแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมันจะ อันนี้เกินไป ดูทุลักทุเลเหลือเกินนะฮะ อ่ะมาพูดถึงเรื่อง11ปีครึ่งดีกว่านะ ว่ามันน่าจะมีอะไรมาบ้างเนาะผมก็คิดว่าน่าจะมาเหมือนเดิมเลยเนาะ ของกงของแจกอะไรครับผมเกียร์ ruby อะไรประมาณนี้ผมแล้วก็กบ9ดาวแล้วก็ส่วนกบ อันนั้นนะกบเหลืองกบพรสวรรค์จะแจกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เนาะต้อง วัดตัวเกมดูนะครับผมว่าจะ ใจดีหรือเปล่าเนาะ <laughs> ลึกๆก็ขออยากให้ใจดีหน่อยเนาะแจกผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าผู้เล่นแบบเล่นประจำเรื่อยๆอะไรเงี้ยอยากให้แจกนะครับผมเนาะ มันจะได้แบบ มีความสุขนะฮะ <laughs> คนไหนที่ อะไรนะมีตัวเก่งๆแล้วครับผมเราอยากแบบอัพพรสวรรค์อะไรเงี้ยมันก็จะได้อัพเนาะโดยเฉพาะเดือนหน้ามันน่าจะมีบางตัวเนาะที่มันเพิ่มพรสวรรค์ ในส่วนพวกตัว ranger เก่าๆเนาะ ของปีนี้นี่แหละนะครับผม โคลโบไม่ก็ ตัว ranger รอบปกติเนาะอย่างเช่นบาวช้าอะไรเงี้ย มันต้องมาแน่นอนใช่ไหม ถ้าไม่มาก็เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆแหละนะครับผมถ้ามาก็นั่นแหละก็อยากจะปั้นเนาะถ้าแจกกบเหลืองผมก็เอาอยู่นะ <laughs> พรสวรรค์หนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับผม ส่วนตั๋ว11 ปีครึ่งตู้11 ปีมันจะมี แสงมืดหรือเปล่าอันนี้ผม คิดว่าไม่น่ามีเนาะ แต่ถ้ามีก็รู้สึกแบบโอ้ พิเศษจังเลยนะเดี๋ยวนี้ <laughs> รอบเนี้ย ถ้าดีเนาะ ถ้ามีก็ดีเนาะ ผมก็อยากจะ เปิดหาเพิ่มเติมอยู่นะครับผมสำหรับแสงมืดที่ตัวไหนผมยังไม่มียังไม่ได้นะครับผมนะ แล้วก็เกียร์จันทราก็มาด้วยเนาะในส่วนของเดือนหน้านะครับผมรอบเศษปีครึ่งนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันผมอยากจะเปิดหาเกียร์ให้มันได้อยู่นะครับผมนะผมก็อยากจะพัฒนาทีมด้วยที่เกียร์โดยที่การมีเกียร์เก่งๆมีเกียร์ดีๆเยอะเนาะ โอ้แพ้ว่ะ <laughs> สู้ไม่ไหวจริง เขาเก่งเกิน ยอม ปล่อยจอยเลยแล้วกันนะฮะโอเค <laughs> นั่นแหละฮะ ทีมไหนผมไอดีไหนของผมมันตัวเก่งแล้วอะไรเงี้ยผมก็จะพัฒนาทีมโดยที่เปิดหาเกียร์ก็แล้วกันเพื่อนๆก็สู้ๆต่อไปแล้วกันนะมันต้องมีสักวันแหละที่ ถึงในส่วนของจุดนี้ได้นะครับผมนะก็ตัวแบบเริ่มตึงแล้ว combo เริ่มมีนะครับผมขาดอย่างเดียวคือเรื่องของเกียร์นะครับผมก็พยายามเก็บ ruby ไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็เปิดหา เกียร์ของรอบนั้นๆนะครับผมรอบไหนก็ดีนะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นรอบพวกนี่แหละจันทรานะครับผมแล้วก็ คริสต์มาสนะแต่คริสต์มาสผมว่ามันได้ยากหน่อยเพราะว่ามันไม่มีการันตีนะส่วนจันทราน่าจะมีการันตีนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมแล้วก็จะมีเกียร์จันทราชิ้นใหม่มาด้วยเนาะ1ชิ้นนะผมส่วนจะเป็นชิ้น ไหนก็น่าจะเป็นธาตุไฟนะใช่ไหม ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่เกียร์ธาตุพูดผิดมันเป็นเกียร์สาย <laughs> น่าจะเป็นสายพลังหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันพลังไหวพริบ ว่องไวอะไรก็ว่าไปรอดูแล้วกันนะผมเกียร์ จันทราชิ้นใหม่นะครับผมนะ ผมก็จะเปิดหาแหละไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่รอบนี้ผมยังไม่ได้เลย <laughs> โคโบนะฮะเสียดายอยู่เหมือนกันผมก็คงจะไม่เปิดแล้วแหละผมก็คงจะเก็บยาวไปรอ รอบจันทราดีกว่าเนาะเพื่อนๆจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมนะในส่วนของ การเปิดกาชาเอ่ยนะครับผมนะ เกียร์หรือว่าจะเปิด ด้วยหา ranger ด้วยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยครับผมว่าจะวางแผนอะไรยังไงเนาะโอเคส่วนผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะ เก็บไว้ก่อนแล้วก็เปิดหาเกียร์ <laughs> อยากได้เกียร์นะ ส่วนตัว ผมเปิดด้วย ruby ดีกว่าเอ้ยด้วยตัวกาชาดีกว่านะเห็นไหมรอบนี้ผมก็เปิดด้วยตัวกาชาก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะโอเคเดี๋ยวผมก็ เปิดดูสักหน่อยดิ มา ไม่มีคู่เทพด้วยใช่ไหมเอ้ยมีอยู่เอ้ยยังเหลืออยู่เหรอ20ชั่วโมงไอ้เดี๋ยวผม เปิดเลยก็แล้วกันนะฮะ สักรอบหนึ่งมา มาลองดูเดี๋ยว ผมจะอัดคลิปไว้รอแล้วกัน ส่วนคลิปน่าจะได้ลงวันพรุ่งนี้นะครับผมนี่แหละเปิดคู่เทพ20ชั่วโมงสุดท้าย อันนี้เวลานี้ผมเป็นตอนบ่ายๆเนาะ ก็ ใช่ไหม โอ้บ่ายสามไอ้บ่ายโมงครึ่งแล้วไม่เป็นไร ก็น่าจะดวงนี้ของผมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่นี่ก็เปิดไปเล่นไปก็ไม่ได้ไม่ออกเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเปิด คลิปหน้าอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวอันนี้แค่มาในส่วนของอัปเดต Ruby ก็ แค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ ส่วนเรื่องอะไรอีกอะที่ผมยังไม่ได้พูดสำหรับ11 ปีครึ่ง11 ปีครึ่ง น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง ผมก็ คิดว่ามันน่าจะมาอะไรอะไรก็มันเหมือนเดิมแหละเนาะในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็น11ปีไม่ใช่สิ10 ปีครึ่ง9 ปีครึ่งอะไรแบบนี้น่าจะมาเหมือนกันเนาะให้เก็บแบบพวกของภารกิจประจำวันเก็บเหรียญนั่นนี่นู่นแล้วก็ร้านค้าอีเวนต์มาอีกทีซึ่งร้านค้าอีเวนต์ตอนนี้มันก็จบ เหลือเวลาอีก4วันเนาะมันก็จบรอบของโคโลโบพอดีอ่ะมันก็เดี๋ยวมันก็มาใหม่ทันอยู่นะครับผมมันไม่ทับกันนะ นะครับผมเนี่ยผมก็ยังไม่ได้แลกด้วยเดี๋ยวผมจะไปแลกอยู่นะฮะ <laughs> โอเคเนาะเพื่อนๆก็คนไหนยังไม่ได้แลกก็ไปแลกด้วยแล้วกันนะอย่าลืมนะครับผมเธอลืมแล้วคือลืมเลยนะ อดได้รางวัลอดได้ของเลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะอันนี้ผมก็จะ นั่นแหละเดี๋ยวไปรับเลย <laughs> นะครับผม ทุกไอดีนะครับผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมนะโอเคผมน่าจะประมาณนี้เนาะถ้าผมลืมพูดเรื่องอะไรก็ ก็ขอไปด้วยกัน <laughs> นะครับผม คือมาแบบรีบๆนะครับผม นะครับ ก็ ไม่มีความพร้อมอะไรเลย <laughs> คือไม่ใช่อะไรหรอกผมกลัวผมทำไม่ทันอ่ะก็เลยมาแบบรีบๆดีกว่านะฮะ เพราะว่ามัน ผมก็ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกโอเคช่างมัน เดี๋ยวจะหาว่าพูดนั่นนี่นู่นอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ โอเคช่างมันนะฮะอ่ะโอเคผมก็มาอัปเดต ruby ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับซีรีส์เก็บดอง ruby นะครับผมครบ 7,000 ruby เมื่อไหร่แล้วก็จะมาหาเปิดเกียร์เมื่อนั้นนะครับผมใน2สัปดาห์นี้ EP นี้รอบนี้ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ruby ผมก็ได้มาถึงเป็นแบบว่า 4,200 ruby แล้วเนาะเพื่อนๆก็เก็บถึงไหนกันบ้างแล้วเริ่มเก็บหรือยังหรือยังไม่เริ่มก็เริ่มได้แล้วนะครับผมเนาะก็ได้ขนาดไหนอะไรไงมาพูดคุยกันได้มาขิงกันได้นะครับผมนะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะว่าได้เท่าไหร่อะไรไงนะครับผมส่วนเรื่อง 11 ปีก็มาพูดคุยกันอีกทีก็ได้นะคลิปนี้นะครับผมอยากให้มันเห็นมีอะไรมาเพิ่มเติมบ้างนะครับผมนอกเหนือจากพวกของแจกอะไรกันอ๋อผมลืมพูดอะไรอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็นแบบอันนั้นหรือเปล่าไอ้ดาวเคราะห์ไอ้ขนนกใหญ่อะ มันก็จะมาเหมือนเดิมเนาะนะครับผมก็รอฟาร์มกันได้เนาะขนนกนะครับผมเพื่อนๆคนไหนแบบถามผมเนาะว่าเอ้ยพี่มีขนนกเยอะชิบหายเนี่ยพี่หามาจากไหนวะผมก็หามาจากนี่แหละนะผม <laughs> ด่านขนนกใหญ่นี่แหละฟาร์มเอาเรื่อยๆผมใช้ทีม P100 เนาะนะครับผมเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีทีม P100 ก็ ไปหาทำทีม P100 แล้วกันนะครับผมชุดเล็กชุดใหญ่อะไรก็ว่าไปแต่ว่ามันก็จะ ทำได้ง่ายไหมตอนเนี้ยอันนี้ผม คิดว่าน่าจะทำได้ง่ายอยู่ละมั้งนะครับผม ชุดเล็กเนาะนะครับผมก็ไปหาทำได้นะครับผมมันมีอยู่นะ มีอยู่พวกตัวชุดเล็กน่าจะประมาณ5ตัวทำ5ตัวก่อนนะครับผมนะแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปหาทำในส่วนของครบเป็น10ตัวไปเลยนะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ เอาใจช่วยแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่ยังแบบว่าหน้าทีมยังไม่เก่งนะครับผมนะหรือมือใหม่อดีใหม่อะไรเงี้ย ยังแบบไม่เก่งสักทีอะไรเงี้ยก็อดทนหน่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเปิดได้อะไรไงแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆอะไรไงอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวมันก็เก่งเองนะผมก็เล่นตั้งแต่ แรกๆเหมือนกันกับเพื่อนๆเลยนะครับผม ID แต่ละ ID ของผมเนาะอันนี้ก็เล่นมานานจริงนะถึงจะมาถึงจุดนี้ได้นะฮะโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเคเนาะโอเคถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันเนาะและที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆกับผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับ
Following the light that sets me.